หน่อไม้เด้อพี่น้อง คันคนบ่ลักวางหาถุงปุ๋ยข่อยก็เอาเมียบ่เบิด คนลักของข่อย สายหัวทางอัน ข้างทางอัน สามสี่กอเบิดเลย เอามีดฟันเอา หมู่บ้านนี่ ลูกข่อยมาตัดหญ้าบางมื้อก่อนมันยังอยู่ หมู่บ้านบ่ได้มา ก็ชวนแม่ว่าสับดอก ว่าแม่ว่า เดี๋ยวแม่เมื่อยอยู่เทิงหมู่บ้านก็รับเด็กน้อยเนาะ ก็เลยบ่ได้มา มันคันมาก็สิพ้อพอดีคือจังใดเนาะ เอาบักหลายกออยู่เมียมเฮียนน่ะ พดนั่นต้องว่าห้าหกหน่อ มีแต่หน่อซ้ำข่อยถืออยู่นี่แหละ ทำไมกอเนี่ยมันหน่อใหญ่ แล้วก็อีกสองกอต่อมาหันข้างหัวมันก็สับเอา ตัดเอาเบิด เอามีดตัดเอา นี่แหละข่อยว่า คันข่อยพ้อมันเจ้าสิเป็นจังใดวันเถาะ ผู้ใดก็อย่ามาหาเฮ็ดอีกเด้อ อยากได้ก็มาขอ เวลาข่อยมาสวนนี่ มีคนเห็นตลอด แล้วก็อยากได้อยากกินคือมา ข่อยให้เบิด ข่อยบ่แพง แต่ว่ามาลักนี่ข่อยเสียใจอีหลี หัวข่อยก็ล้อม แต่ว่าหัวทางพุ้นมันล้มลงอีหลี ถ้าได้ไปยกขึ้นอยู่ จังใดจังมาหาลักหน่อไม้นี่ มันกระสาดหนามจะมาเกิดเป็นแตดเขาติ โอ้ คนอีหยังบ่ฮู้แต่ว่า อันนี้สิแบกแม่เลย
โอ้
<laughs> อันนี้กาดามเจียมเราได้แบกแม่เลย ป๊าด มาลักหน่อไม้คือยามใจมันคักแต่ว่า กลางบ่แม่นแนวได้ซื้อได้หาดอกว่า แต่ว่าอยากได้ก็ขอแน่ เกรงใจกันได้ไหมล่ะ ถ้ามาเกรงใจคนมีบ่หมู่เจ้า พวกมือไวทั้งหลายนี่ ลูกเต้าเขาก็ทั้งหลาย เบิดคาบละ 3 ปีผู้นี้ ผัดหน่อไม้ก็ได้ อันนี้จะเอาไปต้มจ้า สิไปต้มแล้วสิปอกแล้วก็สิหั่น ให้เขาผัดใส่
ไปบ่เมิดต้องสองรอบแม่
แม่นอยู่
รถอีส้มไปบ่เบิด
นี่ อันนาของฮ้อนดิ ทุกเที่ยข่อยมาสับข่อยยัดใส่ถุงปุ๋ยแม่เลยดิ ข่อยฮู้ว่ามันหลายอยู่ แต่ว่าข่อยบ่มีเวลามา มื้อก่อนข่อยก็ไปโรงพยาบาล ลูกชายข่อยมาถึงก็มาตัดหญ้าอยู่ เขาก็ว่าเห็นอยู่ มาสับมื้อนี้ล่ะ จังใดจัง ห้อยเขาตัดเอาไปเบิดแล้วล่ะแม่ แต่ว่ามีตัดเอาว่าซั่นว่า โอ้ บ่อยากอายแผ่นฟ้าแผ่นดินบ่ ของเพิ่นของโตแม่ เอาพอกินบ่ว่าดอกนี่แต่เอาหลายเกินประมาณ จะเอาเพชรเอาไปสมขายติ ตะกี้บ่ทันมีหัวข่อยว่าอยู่แล้ว ผู้ใดอยากกินกินบ่ทันมีหัวเนาะมื้อนี้ขอลอมหัวแล้วยังไม่มีผู้อยากกินน้ำข่อยอยู่
ป๊าดบักหลาย แม่แตนตัดแล้วเป็นตาแซ่บอยู่ดี
แซ่บ หั่นบางๆ ปัดใส่ตับไก่
อันนี้บ่เอา อันนี้ตัดแล้ว
อันนี้บ่เอา บ้องมันพี่น้อง บ้องมัน
เป็นปุ๋ย
เอาลงเลยนะ เป็นปุ๋ย
อันนี้มันแก่แล้ว
นี่พวกจะเกิดอีกหลายหนึ่ง ก่อนนี้ก็สามหน่อสี่หน่อแล้ว อ้อมพวกนี้ ผู้ใดมาลักบ่รุ่นก็เอิ้นบอกข่อยแหน่เด้อ ข่อยสิมาลักหน่อไม้เจ้าว่าจั่งซี้แหน่ สิได้ฮู้แหน่ ข่อยสิไปลักหน่อไม้เจ้าเด้อว่าซั่นแหน่ ข่อยก็สิได้ฮู้จักว่า บักอันนี้เห็น โอ้ย แซ่บล่ามขึ้นไปดิ นอนนี่บ่เอาดอกเนาะ
เอาได้แม่ มันยาวแล้วเด้ ยาวแล้ว นั่นแหละ พี่ แม่ แม่ พี่ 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 มาพี่ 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 ตุปุติปิอยู่ พี่ ว่าเป็นตาอยากให้ฝนตกตลอดปีเนาะ
โอ้ย อ่อนอ่อนอ่อนเลยจ้า
คนบ่
คนก็อ่อน หน่อไม้ก็อ่อน เสียงกว่าหักตัวนี้ นอนเลยปะ บ่ อันนี้ค่ะ มันก็มีเงาอยู่ ป๊าด กอเดียวพี่น้อง กองเงินขึ้นแล้ว นี่ก็จะแต้มให้ ยังอยู่ นี่ นี่ เดี๋ยวจะบ่มามันกินคนละ โอ้ย ไป
ให้ดูผลงานก่อนนี่ นี่ขนาดบ่เอาเบิดเด้นี่
ห้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนาะ อุ้ย เลข 9 คือดีแท้ มาดูกอนี้ เบิ่ง มาอีกกอหนึ่ง เนี่ย เนี่ย กอนี้ก็ห้าหกหน่อ
ได้นั่งกันยากพี่น้องเอ้ย